สวัสดีมาดูผลของหวยหุ้นนะครับ จีนเช้าบ่าย วันศุกร์นะครับ สิบสี่ นะครับ สองตัวบนนะครับ จีนจะเป็นสองตัวบนเลขชุดที่สามเลขห้าสิบนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ คือ ห้าสิบบวก ยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ห้าสิบลบ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบหก นะครับ ก็คือเลขครบ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ กดตั้งแต่ สองหก สองเจ็ด ถึง สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ ส่วนท่านใดจะเลือกสุ่มตัดตัวไหนออกบางตัวออกก็สุ่มตัดเอาเองได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนมันมีสองรอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ก็จีนนะครับ จีนเช้าปิดสองตัวบนที่หกห้านะครับ ก็คือก็คือถูกถูกจีนไปนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ